สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ เราเชิญท่านรองมาสาธิตการสกัดสมุนไพรด้วยแอลกอฮอล์ เพราะมีนักเรียนหลายคนเรียกร้อง ว่า สกัดยังไง ทำยังไง และ เอามาใช้ตรงไหน บางคนสกัดมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อย่างไร ช่วงนี้เราจะเน้นทำสบู่เหลว shower gel และเรามีส่วนผสมเป็นแอลกอฮอล์ แทนที่เราจะใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียว เราก็ ใช้สมุนไพรที่สกัดด้วยแอลกอฮอล์ และหน้านี้หน้าร้อน เราก็จะคันตามตัวยิบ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  ท่านรองก็ทำสูตรออกมา ว่าสมุนไพรที่ช่วยลดผดผื่นคัน
ไม่ต้อง
มีอะไรบ้าง เพราะท่านเองก็ เป็นโรคภูมิแพ้ โรคคนแก่ ผิวแห้ง เอาท่านลองคุยหน่อย
สำหรับสมุนไพรที่เราจะมาใช้ในเรื่องของ การลดผดผื่นคันนะครับจริงๆบ้านเราก็เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับสมุนไพรลดผดผื่นคันก็ตัวแรกก็คือขมิ้นนะครับขมิ้นนี่เราจะใช้ทาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับฉะนั้นก็จะเป็นสมุนไพรตัวสำคัญ ที่ที่จะใช้นะครับ สมุนไพรไอ้ตัวขมิ้นเนี่ยมันจะมีสารที่สามารถที่จะช่วยในการ ลดตัวเป็นผดนะครับผดผื่นต่างๆนะครับ และตัวที่สองก็เป็นตัวพวกไพลไพลนี่ก็เป็น ซึ่งก็จะมาใช้จะเห็นว่า ไพลเนี่ยบางทีก็เอามาแก้ช้ำในได้ด้วยแล้วก็มันก็มีสารที่จะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ พวกเชื้อต่างๆได้นะครับก็จะช่วยในการ ลด การผดผื่นคันได้นะครับอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
ข่านะครับสำหรับข่าเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะช่วย ลดผดผื่นคันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่จะใช้คือ ใบบัวบกนะครับ ใบบัวบกนี้ก็รู้ว่ามันสามารถที่จะแก้การอักเสบได้นะครับ คือบางคนที่เป็นเคยเห็นเป็นเล็บขบแล้วก็สามารถที่จะเอาใบบัวบกเนี่ยมา มาพอกนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่ สมุนไพรที่เราจะมาใช้ในการเรื่องแก้ผดผื่นคันนะครับ วิธีการสกัดเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงการสกัดโดย การใช้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ที่เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับคือ เป็น เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากล้างแผลก็อาจจะใช้ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อบางทีเราก็ได้แอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับ วิธีการก็คือเราก็เอา เอาสมุนไพรในลักษณะที่เป็นผง หรือว่าจะใช้สมุนไพรสดก็ได้ครับ ที่เป็นแง่งก็หั่น ฝานเป็นแว่นๆ แล้วก็ใส่เข้าไป สำหรับวันนี้เรามีเป็นสมุนไพรผงนะครับ เราก็จะใช้ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เราก็เอาสมุนไพร ใส่เข้าไปอย่างละ ช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ประมาณลิตรหนึ่งนะครับ คนๆๆแล้วก็ทิ้งไว้สัก สองสาม วันนะครับ จนกระทั่งไอ้ พวกสารต่างๆในสมุนไพรออกมาอยู่ในแอลกอฮอล์ หลังจากนั้นก็จะเอาแอลกอฮอล์นั้นไปใช้ ในอย่างที่ Krusu บอกนะครับ เราจะเอามาใช้ในในเรื่องของ shower gel ในการทำสบู่เหลวที่มีลักษณะเป็น เจลนะครับ เราจะต้องเอาแอลกอฮอล์มาช่วยในการละลายสบู่ นะครับ อันนี้จะ เป็นกรรมวิธีกรรมวิธีที่ใช้แอลกอฮอล์ เดี๋ยวจะให้ Krusu เขาสาธิตให้ดูนะครับ
อันนี้ shower gel เราจะใส่อะไรเท่าไหร่ยังไง เอาอะไรก่อน
เอาแต่ละอย่างนะใส่เข้าไป ใน
เอาข่า เริ่มข่าก่อน ข่า นี่คือข่านะคะ ข่าผง ถ้าใครไม่มีก็ใช้ข่าเป็นแว่นพอไหม พอป่ะ
เยอะไป
เยอะไป หนึ่งข่า สมัยก่อนรู้สึกเขาเอาข่ามาทุบแก้ลมพิษใช่ไหม สอง วันนี้เราใช้อะไร
ไพร
ไพล เท่ากัน
อย่างละที่เท่าๆไม่ เอออย่างนั้นแหละ
หนึ่งช้อน สาม ขมิ้น เวลาออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเหงื่อออก แบดขี่จักรยาน ต้องให้อาบด้วยตัวเนี้ย ได้ไหมคะ
ได้
อ่า ปึ๊บ ไอตัวใบบัวบก ใบบัวบกนี่สารสกัดก็จะแพง เอเชียคอนาติก อืม หนึ่งช้อนโต๊ะ ได้ไหมคะ ปึ๊บ แล้วยังไงอีก
อันนี้ก็แอลกอฮอล์เท นี่มันพันนิดนึงเลยอยู่ตรงนี้
ลิตรหนึ่ง อันนี้เราเป็นการสกัดแบบใช้ common sense มัน common sense นะคะ
คือไอ้การใช้แอลกอฮอล์สกัดถ้า นึกถึงในสมัยโบราณก็คือการใช้เหล้านะครับ เหล้าจะมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมส่วนมากก็จะใช้เหล้าขาวซึ่งมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างมาก แต่ของเรานี้จะใช้แอลกอฮอล์ ที่มีเปอร์เซ็นต์สูง
ใช้วอดก้าได้ไหมวอดก้า
วอดก้ามันแพง แอลกอฮอล์ถูกกว่า เราก็จะใช้แอลกอฮอล์
นิดนึงใช่ป่ะ ห้าร้อยพันหนึ่งเท่านี้
พัน
ชี้ไว้ชี้ไว้
พันหนึ่งอยู่ขนาดนี้ อยู่ขนาดเนี้ย อาได้ละพันหนึ่ง คนๆแล้วเราก็จะใส่ เอาไปใส่ในขวดเพื่อที่มีฝาปิดกันแอลกอฮอล์ระเหย ก็ทิ้งไว้สัก สามสี่ วัน ไอ้ สมุนไพรเนี่ยมันก็จะถูกสกัดจะเห็นได้ว่า แอลกอฮอล์ก็จะมีสีนะครับ อันนี้ก็เป็น ทิ้งไว้ประมาณสัก สักอาทิตย์หนึ่งนะฮะจะเห็นว่าสมุนไพรจะตกตะกอน
ใช่ไหมให้มันตกตะกอนอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้เป็นกาวเครือขาว ใครอยากหน้าเด้งก็เอากาวเครือขาวมาสกัดด้วยแอลกอฮอล์ไว้ แล้วเราทำเป็น shower gel แค่นี้เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ง่ายมาก ทำได้ไหมคะ แค่นี้นักเรียนก็ไม่ต้องถามแล้วว่าสกัดยังไงอะไรยังไง กี่วันถึงใช้ได้
ก็สักอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่ง เทแต่ส่วนใสๆมาใช้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ท่านลอง สกัดด้วย ป๊อปปลีนดีกว่า เพราะป๊อปปลีนเราต้องมาใช้ทำเบสสบู่ ทุกคนจะได้รู้ว่าทำยังไง ตกลงอันนี้ก็ตก
สำหรับ สบู่น้ำมันเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทั้งป๊อปเปอรีน ทั้ง แอลกอฮอล์นะครับ การที่จะใส่สารสกัดส่วนใหญ่ที่เรา ทำกันก็คือการใส่ที่ลักษณะที่เป็นผงๆเลยในสบู่น้ำมันครับเพราะว่าสบู่น้ำมันเนี่ยมันเป็นสบู่ที่เป็นก้อน ตอนนั้นมันแข็งตัวมันทึบมันไม่ ไม่ไม่ใสฉะนั้นเรา ตัวสมุนไพรเข้าไปอยู่ในนั้นแต่ถ้าในกรณีซึ่งเราอยากจะได้สารสกัดสมุนไพรอย่างเดียวเราโดยเราไม่ต้องใส่ไอ้ ไอ้สมุนไพรที่เป็นผงๆเราก็สามารถที่จะทำได้โดยการ infuse พวกสมุนไพรในน้ำมันที่เราจะมาใช้เตรียมสบู่ได้นะครับคงจะพูดในครั้งต่อๆไป นะครับ
ก็ ง่ายๆ ไปหาซื้อแอลกอฮอล์ เอทิลแอลกอฮอล์ที่เรามาฉีดไล่ฟองกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพรที่บดละเอียด แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ทำให้ละเอียดที่สุดจะหั่นแว่นจะซอยยังไงก็ได้ แล้วก็ผึ่งให้แห้งสักหน่อยค่ะ ถ้าเป็นของสดนี่น่ากลัว แล้วก็สกัดง่ายๆอย่างนี้เองค่ะ แล้วคลิปหน้าเราค่อยดูกันว่าเราจะสกัด ตัวไหนยังไงบ้าง หรือ inbox เข้ามาคุยว่าอยากให้สกัดตัวไหนให้ดู ทำแบบง่ายๆนะคะ จะได้ไม่ยุ่งยาก แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ